สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้กะเข้าป่ามาอีกแล้วเนาะเข้าป่าไปเกือบทุกมื้อเลยเนาะว่าเข้าเข้านาก็ยังไ่ได้เกี่ยวแท้เนะกะเข้าป่ามาทุกมื้อเลยมื้อนี้นี่เฮากิใส่สกับดักดักนกเนาะกับดักที่เฮาใช้มื้อนี้นี่จะเป็นกับดักที่เฮาใช้ดัก พวหนูวัยหรือว่าพวกหนูนาวพวกนี้นะเป็นเล็บกับดักเล็กเท่านั้นเขาเอามาหน้วหนึ่งผลิคนิยหนึ่งใส่เพื่อให้มันดักได้นกเนาะลองติดตามวิธีของข้าพเจ้าไปนะพี่น้องเนาะแต่ก่อนอื่นเนาะเราไปซ่อหาบอนที่มีนกลงมาอักน้ําแล้วก็อิบบนหนึ่งนี้เขาจะใส่ตามผูตันดอยเป็นนี้เลยเนาะตามเที่ยวต้องการเลยนะพี่น้องนะ มื่อนี้เราก็ใส่กับดักตัวนี้เด้อพี่น้องตัวนี้เนาะตัวนี้เนี่ยเขาเาก็ใส่ดับพวกหนูวัยหนูนาพวกนี้เนาะเต็มนี้เนี่ยเขาก็เอาเล็กตัวนี้ออกแล้วก็เอาไม้ตัวนี้มาใส่เพื่อดักนกเนาะดักนกนี่ก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเนะาะแถวนี้เนี่ยก็มีนกเข่าอยู่บ้างเนาะบางทีก็น่าจะได้นกเข่าเนาะ เพราะว่าเฮาเหตุสันทิปเป็นนี่ป้าไว้นี่กับนกเขานี่มาเห็นแล้วก็ลงมาดูเลยเนาะเว่าน้องเขานี่ก็กินพวกเปลกพวกมียางนี้ก็กินเนาะเป็นหนอนไม้ไผ่เนาะ เฮ็บนนี้ใหญ่ไม่ดีเนาะน้ะเขายินกจกกล้ามาเนาะ เบ้นนี้ก็ได้เลยเด้อพี่น้องเบน,นี้ก็ได้เลยเนาะแล้นกกระมาแนจะมาบนนี้มากินเนาะแกะเดี๋ยวนี้กะมีแต่ไปใส่ต่อสองสามมือกับแกถ้าก่อทีใส่กับดักนึงไว้บนนี้เลยพี่น้องเนาะใส่เบน,นี้เลยเนาะแถวนี้เนี่ยสังเกตด,ดูแล้วก็น่นาจะมีพวน นกบิลาดงแล้วก็นกน้อยมันมาแถวนี้เนาะเดี๋ยวเฮาก็สิใส่ตําดักนึง้บ่นี้ เขาก็ซีไซดกัดแดดหน่อยใบนี้เด้อใช่ไเฮ็ดเบ็เก่าเลยเนาะถ้าบัเฮ็ดเบ็นี้นี่กะเวลานกมานกจะโบเห็นเนาะเพราะเราต้องเฮ็ดให้บุนี่ใบไม้ใบนี้แล้วก็ทำเป็นนี้มาไว้เนาะนกมานกอเห็นเนาะพี่นนกเนาะถ้าหัเห็ดเป็นี้ในกะรพวกนกเขาพวกนี้มัน มาม่มอมากับบหินเพราะว่มีพวใบไ,ไ,ไม้แห้งเบบน,นี้หลายเนาะมันคล้ายกับเหยือกหูเฮาเนาะเท่าแบบนี้แล้วกั จากการสังเกตเนี่ยเมื่อกี้เหามาเนาะเห็นนกนกอยู่ตรงนี้นสองสามตัวบินบนนี้ไปแล้วเข้เก็สีใสกับักงกงหาบนนี้เพี่น้อง ใส่บนนี้แนละ้วพี่น้องเนาะกับดักมือจุดตรงนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็หกมงแล้วเด้พี่น้องหกมงนกของบนลงอักน้ำแลนะ้วเนาะมิเดไปยามกับดักที่เขาใส่ปลาไว้ฮนะเนาะใส่ปลาไว้ประมาณตอนหนึ่งมงเลยเนาะเดี๋ยวนี้ก็ไปดูนำกัดน,นะพี่นนะ้องเนาะว่าสิได้นกเขานกใ่บนะ่เนาะแต่จะเอาดักนกลงมาอักน้ำนี่ก็ได้แต่นกน้อยเนาะนกบีระดงบนระดงตัวหนึ่งนะได้แค่นกน้อยตัวหนึ่ง เดี๋ยวนี้กับฮอกกับดักทำอีสเลยเนาะพี่น้องเนาะกับดักแรกก็ได้แล้วเฮ้ยดูนึงพี่น้องนี่นี่น้องเขาน้องเขานีาสนา่สุดยอดเลยนะี่สุดยอดเลยเนาะ คอหักเลยโ้อแรงเลยกะเดี๋ยวนี้กะกับดักทำอีทกะได้เนือ้อเขาตัวหนึ่งเลยนะมีเต่ลองไปกับดักเท่าไปนะพี่น้องนะกะเดี๋ยวนี้กะไป กับดักที่ส่องแล้วเด้พี่น้องอา้อาวเฮ้ยเสียใยพี่นอ้องเหยื่อหายแล้วแต่มันอยู่คือเก่าเนาะเอ้ยคิดว่าจะได้คงเหยื่อหายหมดแล้ว มื่อนี้ก็ได้สามตัวได้พ pues ี่ ecc. น,น้องเนาะนกเขาตัวหนึ่งนาะนกเขาตัวหนึ่งแล้วก็นกวิลาดงตัวหนึ่งนาะกับนกน้อยนี่หัวเต็ดเลยเนาะกับนกน้อยตัวนี้หัวเต็ดเลยเนาะนกวิลาดงตัวนี้คอหักเลยคอแรงเลยสามตัวนี่ก็ถือว่าพอกินเลยเนาะเขาย่างกินเลย้วพี่น้องเนาะ